เป็นคลิปวิดีโอภาพเหตุการณ์ที่พลเมืองดีและคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างได้เข้ามาช่วยเหลือผู้โดยสารรถตู้สาธารณะสายยโสธรมุกดาหารจำนวน 5 คนค่ะที่มีอาการหมดสติบนรถตู้โดยสาร บางคนก็มีอาการหน้ามืดอาเจียนแล้วก็หมดสติ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลยโสธรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารของเทศบาลเมืองยโสธรเวลาประมาณ 15:45 น.เมื่อวานนี้ จากการตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากเครื่องปรับอากาศรถยนต์ที่ทำงานไม่เต็มที่ แล้วก็มีอากาศร้อนจัดอุณหภูมิสูงถึง 41 องศาเซลเซียสค่ะ ขณะที่ผู้โดยสารบางส่วนก็กังวลว่าอาจจะเกิดจากก๊าซรั่วค่ะ ผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่เบาะหลัง คนขับก็เล่าว่าผู้หญิงที่นั่งข้างตนเองนั้นมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก เลยพยายามคุยกับคนข้างๆ จึงช่วยกันนวดแล้วก็ถามว่าไหวไหมอยู่ตลอดทางค่ะ
หนู
เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
คนที่อยู่ข้างหนูคือเขาแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเขาหนูก็เลยคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ใช่ค่ะเหมือนเขาไม่มีอากาศหายใจหนูก็เลยแบบช่วยแบบนวดเขาแล้วก็แบบถามว่าไหวไหมอยู่ตลอดแล้ว
ด้านเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดยโสธรก็สั่งห้ามไม่ให้นำรถตู้คันนี้มาวิ่งรับผู้โดยสารแล้วนะคะจนกว่าจะตรวจสอบสภาพรถโดยละเอียดว่ามีส่วนใดที่ทำงานผิดปกติหรือไม่อย่างไรจนทำให้มีผู้โดยสารนั้นมีอาการเป็นลมหมดสติค่ะทั้งนี้เมื่อวันที่ 13 เมษายนรถตู้โดยสารสาธารณะคันนี้ก็เกิดเหตุมีผู้โดยสาร 2 คนเป็นลมหมดสติต้องนำส่งโรงพยาบาลเช่นกันค่ะ ขณะที่รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรีหรือว่าหมอหมูแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มสวนะคะได้โพสต์ผ่าน Facebook ของหมอหมูวิรศักดิ์ถึงกรณีผู้โดยสารรถตู้สาธารณะหมดสติว่าน่าจะเป็นการได้รับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงรถยนต์แล้วก็มีการรั่วไหลเข้าไปภายในรถตู้อาจจะเนื่องจากมีการรั่วของระบบท่อไอเสียเป็นต้นค่ะซึ่งอาการของการเป็นพิษจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ก็จะมีอาการปวดหัววิงเวียนคลื่นไส้อาเจียนหายใจไม่ออกสับสนตาพร่า และในกรณีที่รุนแรงก็อาจจะมีอาการหมดสติได้ค่ะโดยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นั้นเป็นก๊าซที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นซึ่งเกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของเชื้อเพลิงต่างๆเช่นแก๊สน้ำมันถ่านหรือว่าไม้หากสูดดมเข้าไปในปริมาณที่มากก๊าซนี้ก็จะเข้าไปแทนที่ออกซิเจนในเม็ดเลือดแดงนะคะทำให้เกิดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อแล้วก็อวัยวะต่างๆแล้วก็อาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ค่ะซึ่งหากมีอาการเหล่านี้นะคะควรที่จะรีบระบายอากาศโดยรอบแล้วก็นำตัวผู้ป่วยไปโรงพยาบาลทันทีเพื่อรับการรักษาค่ะ ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ก่อนหน้านี้มีสื่อนำเสนอข่าวชายอายุ 74 ปีเสียชีวิตระหว่างที่นั่งรถกระบะจากจังหวัดฉะเชิงเทรากลับมาบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยเนื้อหาข่าวก็ระบุว่าสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตคาดว่าเกิดจากรถติดนั่งรถนาน 11 ชั่วโมงและแอร์ในรถทำงานหนักทำความเย็นได้ไม่ดีนักก็ทำให้ทางญาติออกมาชี้แจงว่าเป็นการนำเสนอข่าวที่ไม่ตรงตามความจริงค่ะเพราะว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมง 30 นาทีแล้วรถเนี่ยก็ไม่ได้ติดมากอีกทั้งผู้เสียชีวิตก็มีอาการป่วยหนักมีโรคประจำตัวและต้องการกลับมาบ้านเกิดเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งระหว่างเดินทางลูกหลานก็ได้ดูแลเป็นอย่างดีค่ะแต่ก็มาเสียชีวิตก่อนที่จะถึงบ้านค่ะ